โอเคทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกความคิดสุดล้ำของยักษ์ใหญ่แห่งวงการวรรณกรรม เจ้าของรางวัลโนเบล สาขาวรรณกรรม Jon Fosse ฟังชื่อแล้วอาจจะดูเครียดๆเนิร์ดเนิร์ดหน่อยใช่ไหม แต่ขอบอกเลยว่าชีวิตและผลงานของเขานี่มันกว่าที่คิดเยอะ ถ้าเปรียบเทียบชีวิตของฟอสเซ่ก็เหมือนกับซีรีส์ดราม่าปรัชญาที่ลึกล้ำซับซ้อน แต่เต็มไปด้วยความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ทุกถ้อยคำ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องของคนแก่เขียนหนังสือนะ นี่มันชีวิตคนยุคเราชัดๆ จากเด็กบ้านนอกสู่บัลลังก์โนเบล เส้นทางที่ไม่ธรรมดา ฟอสเซ่นี่ไม่ใช่คนเมืองกรุงที่เกิดมาพร้อมช้อนเงินช้อนทองนะ เขามาจากหมู่บ้านเล็กๆ เงียบๆ ริมทะเลของนอร์เวย์ ลองจินตนาการภาพเด็กชายตัวเล็กๆ ที่นั่งมองคลื่นซัดเข้าฝั่ง คิดวนไปวนมาถึงเรื่องชีวิต ความตาย ความหมายของการมีอยู่ นั่นแหละ ฟอเซ่ในวัยเยาว์ ชีวิตเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ มีช่วงเวลาที่มืดมิดสุดๆ ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด การสูญเสีย การต่อสู้กับตัวเอง เหมือนกับเราทุกคนที่ต้องเจอวิกฤตวัยกลางคน หรือไตรมาสที่แย่ที่สุดในชีวิตนั่นแหละ แต่สิ่งที่ทำให้ฟอสเซ่ต่างออกไป คือเขาเลือกที่จะเขียนความเจ็บปวดเหล่านั้นออกมา ถ้าให้เปรียบเทียบชีวิตเขาก็เหมือนการเดินในเขาวงกตที่มืดมิด บางครั้งก็เจอทางตัน บางครั้งก็เจอแสงสว่างริบหรี่ แต่สุดท้ายเขาก็หาทางออกจนเจอ และทางออกนั้นคืองานเขียนของเขาเอง เมื่อความเงียบพูดดังกว่าคำพูดนับพัน แนวคิดหลักจากฟอสเซ่ หัวใจสำคัญในงานของฟอสเซ่คือความเงียบ หลายคนอาจจะคิดว่าความเงียบมันน่าเบื่อ ไม่มีอะไร แต่มันไม่ใช่สำหรับฟอสเซ่นะสำหรับเขาแล้ว ความเงียบคือพื้นที่ที่เราได้ยินเสียงข้างในตัวเอง เสียงที่เรามักจะกลบมันไว้ด้วยเสียงจอแจของโลกภายนอก ลองคิดดูซิว่า ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเร่งรีบแค่ไหน ตื่นมาก็ไถฟีดโซเชียลมีเดีย สตรีมมิ่ง พอดแคสต์ ฟังเพลง คุยโทรศัพท์ จนบางทีเราลืมไปเลยว่า เสียงภายในของเรามันเป็นยังไง ฟอเซ่อยากให้เราหยุดพัก หายใจลึกๆ แล้วลองฟังเสียงนั้นดู เขาชอบใช้บทสนทนาที่เรียบง่าย แต่กินใจ ตัวละครของเขามักจะพูดน้อย แต่ทุกคำมีความหมายซ่อนอยู่ เหมือนกับการคุยกับเพื่อนสนิทที่แค่สบตาก็เข้าใจกัน ไม่ต้องพูดเยอะให้เมื่อยตุ้ม เวลาเป็นแค่เรื่องสมมุติ ปรัชญาแห่งการดำรงอยู่ อีกหนึ่งแก่นสำคัญในงานของ Fosse คือเรื่องเวลาสำหรับเขาแล้ว เวลามันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่มันคือประสบการณ์ที่ซ้อนทับกันอยู่ อดีต ปัจจุบัน อนาคต มันหลอมรวมกันอยู่ในห้วงความคิดของเรา เหมือนกับเวลาที่เรานั่งคิดถึงอดีต คิดถึงความหลัง บางทีเราก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในช่วงเวลานั้นจริง ๆ หรือเวลาที่เรากังวลถึงอนาคต มันก็เหมือนกับว่าอนาคตนั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า Fosse ทำให้เราเห็นว่าเวลาเป็นสิ่งที่ยืดหยุ่น และการที่เราติดอยู่ในกรอบของนาฬิกา มันอาจจะทำให้เราพลาดบางสิ่งบางอย่างไป ประโยคเด็ดที่ทำให้เราต้องหยุดคิด ผมขอหยิบยกบทกลอนสั้นๆ จากผลงานของเขามาฟัง โปรดจำไว้ว่านี่เป็นเพียงส่วนเสี้ยวหนึ่งของความลุ่มลึกที่รอคุณอยู่ เช่น เงามืดไล่ตามกันไป เป็นเส้นทางที่ไม่รู้จบ เราเดินไปบนเส้นทางนั้น เพียงลำพัง และรอคอย ฟังแล้วอาจจะดูเศร้าๆ ดราม่าใช่ไหม แต่มันคือความจริงที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยว และการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะรอคอยความรัก ความเข้าใจ ความหวัง หรือแม้แต่กระทั่งการตาย Fosse ไม่ได้ทำให้เราจมดิ่งกับความเศร้า เขาเพียงแต่ชี้ให้เห็นว่า ความเศร้า ความโดดเดี่ยว เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราต้องยอมรับ และบางทีการที่เรายอมรับมันได้ มันอาจจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในแบบของเรา ข้อคิดและกำลังใจสำหรับคนยุคนี้ ชีวิตของ Fosse สอนอะไรเราในยุคที่ทุกอย่างดูจะเร่งรีบและวุ่นวายไปหมด หนึ่ง. กล้าที่จะอยู่กับความเงียบ ในยุคที่เราถูกกระตุ้นด้วยข้อมูลตลอดเวลา ลองปิดเสียงรบกวนภายนอกบ้าง แล้วฟังเสียงข้างในตัวเอง คุณอาจจะพบคำตอบที่คุณตามหามานาน สอง. ความเรียบง่ายคือความงดงาม Fosse สอนเราว่าไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องแสดงออกอลังการ แค่ความจริงใจ ความเข้าใจ และการเชื่อมโยงถึงกัน มันก็เพียงพอแล้ว สาม. ยอมรับความเปราะบางของชีวิต เราทุกคนต่างมีด้านที่อ่อนแอ มีความเจ็บปวด มีความโดดเดี่ยว การยอมรับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอลง แต่มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในแบบของเรา สี่. ทุกข์มีไว้ให้เรียนรู้ Fosse ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากมาย แต่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนความทุกข์เหล่านั้นให้เป็นงานศิลปะ นั่นคือการที่เราสามารถเปลี่ยนบาดแผลให้กลายเป็นพลังได้ ลองคิดดูสิว่า ถ้า Fosse เป็นคนในยุคนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่นั่งจิบกาแฟเงียบๆในร้านกาแฟเล็กๆ ไม่เล่นโซเชียล ไม่ตามกระแส แต่ทุกคำพูดที่เขาหลุดออกมา จะมีความหมายลึกซึ้งจนทุกคนต้องหยุดฟัง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลกแห่งความคิดของ Jon Fosse เท่านั้นนะ คุณจะเห็นว่าเรื่องราวของเขาไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด แต่มันเต็มไปด้วยความลุ่มลึกที่ทำให้เราต้องกลับมามองตัวเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ